สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าวบันเทิงนะครับผม หลังจากที่ผ่านมาเสนอข่าวเครียดๆไปหลายวันแล้วนะครับผม เอาละครับมาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม หัวข้อข่าวคือส่องประวัติแชดวิก โบสแมน พร้อมแปดผลงานภาพยนตร์สร้างชื่อ ก่อนเข้าเนื้อหาข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับผม เอาละครับมาเข้าเนื้อหาข่าวกันดีกว่า แฟนหนังทั่วโลกแห่อาลัยแชดวิก โบสแมน นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และจากไปในวัยเพียง สี่สิบสาม ปี ซึ่งผลงานสร้างชื่อให้เขาคงหนีไม่พ้นบทบาทกษัตริย์ทีซาร่าจากเรื่อง BlackPanther นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งของวงการฮอลลีวูด เมื่อนักแสดงหนุ่มมากฝีมือแชดวิก โบสแมน จากไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยวัยเพียง สี่สิบสาม ปี แหล่งข่าววงในเปิดเผยว่าหนุ่มแชดวิกได้รับการตรวจและพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่ สาม มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และต่อสู้กับมันมาตลอด สี่ ปี จนเสียชีวิตในที่สุด โดยเขาเสียชีวิตที่บ้านด้วยอาการแทรกซ้อนที่เกิดข้องที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งลำไส้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบ โดยมีภรรยาและครอบครัวอยู่เคียงข้าง ก่อนหน้านี้ระหว่างที่ยังต่อสู้และรักษาอาการป่วยดังกล่าว วงเล็บรักษาด้วยการผ่าตัดหลายครั้งและทำคีโมบำบัด แชดวิกยังคงไปทำงานตามปกติ และไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคมะเร็งของเขา ณ ช่วงเวลานั้นเขายังคงเดินหน้าถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องได้แก่มาเชล ดาไฟบัต มาเลเน่แบ็กบอททอม เป็นต้น ข่าวความสูญเสียครั้งนี้สะเทือนในแฟนภาพยนตร์ของเขาไปทั่วโลกโซเชียล จนเกิดแฮชแท็ก Wakanda Forever มาแรงติดอันดับในเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที และเพื่อเป็นการไว้อาลัยและร่วมรำลึกถึงฝีมือการแสดงของแชดวิก โบสแมน กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ ชวนแฟนหนังมารู้จักเกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆของโบสแมน พร้อมส่องแปดผลงาน ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้กับหนุ่มคนนี้กัน หนึ่ง ชีวิตวัยเด็กของแชดวิก โบสแมน แชดวิก โบสแมน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เกิดและเติบโตในเมืองเดอร์สัน รัฐเซาท์แคโรไลนา สหรัฐอเมริกา แม่ของเขาเป็นพยาบาล ส่วนพ่อของเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานสิ่งทอ และธุรกิจหุ้มเบาะ แชดวิกจบการศึกษาจาก ที แอล Hanna High School ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในปีแรกเขาเขียนบทละครเรื่องแรกเรื่อง Crossroads และจัดฉากที่โรงเรียน ต่อมาเมื่อโตขึ้น แชดวิกได้เข้าเรียนต่อที่มหาลัยฮาร์วาร์ดในกรุงวอชิงตันดีซี และเรียนจบในปี สองพัน ด้วยหลักสูตรที่ โทษนะครับผม ด้วยหลักสูตรศิลปะบัณฑิตในด้านการกำกับการแสดง ต่อมาเขาย้ายมาอยู่อาศัยที่เมืองบรูคลินในนิวยอร์ก ตั้งแต่เริ่มต้นมีอาชีพการงาน ในช่วงแรก แชดวิกทำงานเป็นอาจารย์สอนละคร ในโครงการชมเบิร์กจูเนียร์สกอร่า ซึ่งตั้งอยู่ที่ชุมเบิร์กเซ็นเตอร์ฟอร์รีเสิร์ชอินแบล็คคูเจอร์ในย่านฮาเลม ต่อมา สองพันแปด แชดวิกได้ย้ายไปอยู่ที่ลอสแอนเจลิสเพื่อประกอบอาชีพนักแสดง สอง ชีวิตการแสดง โทษนะครับผม สอง ชีวิตการทำงานในวงการฮอลลีวูด ในปี สองพันแปด แชดวิกเริ่มมีผลงานการแสดง โดยครั้งแรกได้รับบทบาทหนึ่งในซีรีส์โทรทัศน์เรื่อง Lincoln High และได้ปรากฏตัวอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่อง The Express The Ernie The Ernie Davis Story ถัดมาในปี สองพันสิบ เขาก็ยังคงมีผลงานการแสดงที่เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องด้วย จากนั้นเขามีผลงานการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในเรื่อง สี่สิบสอง ซึ่งเข้าฉายในปี สองพันสิบสาม โดยเขาแสดงเป็นนักเบสบอลมืออาชีพ อีกทั้งชีวิตช่วงนี้ เขายังได้เคยกำกับละครบรอดเวย์ใน East Village อีกด้วย ในปีต่อๆมา เขาก็มีผลงานภาพยนตร์ปล่อยออกมาอีกหลายเรื่อง แต่ผลงานที่โด่งดังและสร้างชื่อให้เขามากที่สุดคงหนีไม่พ้น การรับบทเป็นกษัตริย์ทีซาร่าในภาพยนตร์เรื่อง BlackPanther และยังปรากฏตัวร่วมแสดงในหนังจักรยานมาเวลอย่างเรื่อง Avengers อีกหลายภาค สาม ส่องแปดผลงานสร้างชื่อของ แชดวิก โบสแมน สำหรับผลงานการแสดงที่สร้างชื่อเสียงให้กับแชดวิก โบสแมน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้แก่ ในปี สองพันสิบสาม แสดงนำเรื่อง สี่สิบสอง รับบทเป็นแจ็คกี้ โรบินสัน ในปี สองพันสิบสี่ ร่วมแสดงเรื่อง Draft Day รับบทเป็นวอนเทแม็ก ในปี สองพันสิบหก ร่วมแสดงเรื่อง กัปตันอเมริกา Civil War รับบทเป็นทีซาร่า ตัวเอกจาก BlackPanther ในปี สองพันสิบหก ร่วมแสดงเรื่อง God of Egypt รับบทเป็นเทพทอย ในปี สองพันสิบแปด แสดงนำเรื่อง BlackPanther รับบทเป็นกษัตริย์ทีซาร่า ในปี สองพันสิบแปด ร่วมแสดงเรื่อง Avengers Infinity War รับบทเป็นทีซาร่า ตัวเอกจาก BlackPanther ในปี สองพันสิบเก้า ร่วมแสดงเรื่อง Avengers Infinity War รับบทเป็นทีซาร่า ตัวเอกจาก BlackPanther ในปี สองพันสิบเก้า แสดงนำเรื่อง ทเวนตี้วัน Beach รับบทเป็นอังเดร เดวิส ก็สงสงสารชีวิตของเขานะครับผม ที่อายุแค่เพียงแค่ สี่สิบสาม ปี ก็จากโลกนี้ไปแล้ว ด้วยโรคลำไส้มะเร็ง ต้องขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวเขาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ